สวัสดีครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์ มิกนะครับผมวันนี้ผมจะมากินกุ้
กุ้งสด
งสด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม
แล้วก็กับน้ำจิ้มอันนี้เป็นผักสลัดไทยนะทุกคน
ใช่เราไปลวกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ อันนี้มี ล้างโซดาอย่างดีเลยครับผม
ข้าวน้ำเกลืออย่างดีเลย
ใช่อันนี้เป็นคนทำนะทุกคนดูถ้าดูใน
ใช่ครับ
story YouTube ผมก็จะมีเนี่ยแหละนี่เป็นคนทำ มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยน้ำจิ้มรู้สึกว่าจะเผ็ดด้วยนะทุกคน
<laughs> กินผิดไปได้อีกแล้วเราสองคนเหมือนเดิม
รอนนท์ไปซื้อน้ำรอไม่ไหวหิว
หิวแล้วทุกคน จุ่มเลย น้ำลายแตก
นี่ครับผม
<laughs> อืม
คำเดียวรู้เรื่องเผ็ด
อืม ขึ้นจมูกอ่ะ <laughs> มาแบบบันไดปุ๊บปึ๊ดขึ้นเลยอะ เจอกินได้อยู่
อันนี้เป็นผัก ผักก็หวาน
อืม
น้ำอันนี้ผมปรุงอีกนะทุกคน
ใส่น้ำตาล2 ช้อน <laughs> ใจเย็น
4 ช้อนนุ่น
ใช่
กลัวมันเผ็ด เพราะกินเผ็ดกันไม่ค่อยได้
เราต่อดีกว่า
วันนี้ไม่รู้ผี พูดได้ วันนี้ไม่รู้อะไรโดนบันดาลใจนะทุกคนใส่เสื้อสีม่วงกันทั้งคู่เลย
อืมใช่
เสื้อปี 2016 เลยนะบอกให้เหมือนกันเด้เลย
<laughs> แต่ร้านเดียวกันทุกคนไม่ได้นัดกันไป ผัก
รู้สึกว่ากุ้งมันจะเยอะมากเลย
ใช่
ทีแรกว่าจะแช่น้ำปลาครับผมทุกคนแต่ว่า
ข้าวไหมทำให้
ไม่นะ ล้างโซดาก็น่าจะหายครับกลิ่นคาว
น้ำเกลือด้วย
แต่อร่อยนะทุกคน
อืมใช่ หมดนี่ก็คงจะอิ่มอ่ะ <laughs> ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้มิกเริ่มเผ็ดแล้วทุกคน
โอ้ยอย่าว่าแต่กู มึงซีซัดซีซัดแล้ว
ร้อนคอทุกคน เรามาต่อดีกว่า น้ำจิ้มแบบ
แต่ก็ พอดีแล้วแหละที่เอาน้ำตาลใส่ไปด้วย
ใช่ อืม
อย่าวางอย่าวาง
<laughs>
เผ็ด
ต้องกินต่อนะเพื่อน
มีค่าจ้างละมั้ง
ค่าจ้างอะไรค่าจ้างผมเหน็บแล้ว กินไหม กินไหมเสียมาออกกล้องหน่อยเสียเป็นประธานให้ผมหน่อยดิ
เอาเลยเอาเลย
ไม่เสียมาออกกล้องเป็นประธานให้ผมนิดนึง
ดูดิ สมุนอ่ะ
นี่ตัวใหญ่
เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
มีคนมาให้กำลังใจครับผม
อย่าเผ็ดอย่าเผ็ด ห้ามเผ็ดห้ามเผ็ด
เอาไปเผ็ด เหลือไม่เยอะทุกคนเราต้อง ใจสู้หน่อย โอ้ยร้อนคอ ใจสั่นละ
เผ็ดนั่นแหละ แต่กุ้งก็ตัวใหญ่นะ
ใช่ ก็จะแกะลูกหางออกเพราะเราได้กินเต็มขาเต็มคำ จากนั้นก็ ผักมาม้วน
อือหือ
นี่ว่ากินแปลกๆดูดิทุกคนทราบไหม อืม
จะว่าไปก็อิ่มแล้วเนี่ย แต่เผ็ดอ่ะ
เผ็ด ผักรู้สึกว่าเราซื้อมา2 กรัมน่าจะไม่พอ
มันที่แรกมันว่าพอแหละพี่เกมมาแบ่งไปไง
อืม โอ้น้ำจิ้ม โอเคค่ะร้อน
เหมือนกินกุ้งคำน้ำคำอ่ะอิ่ม คลิปนี้ต้องขึ้นแสนล้านทุกคนพี่เกมเป็นอันนี้ให้แล้วอ่ะเจ้าที่ให้แล้วอ่ะ
อืม เป็นประธาน
เจ้าที่ประเดิมก่อน
เจ้าที่จะชิมอีกได้ไหม
ได้มาดิ เข้ามาเลยนี่
สวัสดีครับ
ขอชิมอีกสักตัวสองตัวนะครับ
เอาเลยเสีย
อดไม่ไหวครับสำหรับกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ย
อะไรเสีย อืม
เห็นน้องกินแล้ว
น้ำจิ้มเนี่ย
โอ
<laughs>
โอ้โ
้ย
นี่ต้องกินแบบนี้
ห อืมอืม
พี่เกมเป็นคนที่ชอบกุ้งนะทุกคน
ก็
ใช่เพราะว่าเอาไปแช่ฟิตไว้ไงบอลเอาแช่ฟิตไว้
ขออีกตัวแล้วกัน
เอาเลยเอาเลย3 ตัว 4 ตัวก็ได้ ผมเริ่มจะกระต้องกันละ
มันต้องมีกระเทียมนะ
ใช่
กับกระเทียมเนี่ย
ลืม
โหแต่ดูพริก
คุณผู้ชม
ลืมกระเทียม
อ๋อ
อ๋อ
อื ม
<laughs> ไปแล้วทุกคน
ไปแล้วครับทุกคน
นนมามั่งมานน
เอาเลยเอาเลย
มากินกินกินมั่ง
เราเหลือกันกี่ตัว
เอากันเลยเอากันเลย
เหลือกันกี่ตัว
คนละ3เอ้ย
คนละสี่ ถูกไหม
มาไปเลย
เอ้าไปคนละสี่ดิ
<laughs> 4อะไร
เหลือกี่ตัว
3 3 4เอาเลย
แต่ละคน
นนมาเร็ว มาเป็นประธานให้อีกคนนึง
คือผมต้องกินใช่ไหมเนี่ย
กินกิน แบ่งกันช่วยๆกันที่เริ่มกระต้องละ
เนี่ยหนึ่ง ใช่
จะตองแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
สักตัวก็ยังดี นี่อย่างผมต้องกินแบบนี้
2 ตัว
อย่างผมอ่ะ
คำเดียวซื้อหนึ่ง
นี่ต้องแบบนี้คุณผู้ชม
วัน น้ำจิ้มโยสตีนบอลเต็มเลย
แซ่บตอนนี้ร้อนตีแล้วครับทุกคน
อีกตัวอีกตัว อีกตัวอีกตัวอีกตัว ตัวนึงตัว
สะดุ้งสะดุ้ง
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
สะดุ้ง
โอ้โหมันเผ็ดแล้วเนี่ย นี่
บอกเลย
ก็ชอบไม่ใช่เหรอ
จะไปซ่า
ใช่
หลบก่อนหลบก่อน <laughs> น้ำจิ้มจะหกใส่
ใจเองใจ ไปละกินน้ำก่อน
<laughs> เผ็ดนะทุกคน ไอ้ตวงบอลเอาเลย
เขาว่าตอนสุดท้ายแฟนสวยไม่ใช่เหรอแฟนสวยจริง
สวยเพื่อน
เป็นคนตอนสุดท้ายแฟนสวยทุกคน ตัวลุกบึกเลย
ตัวสุดท้ายแฟนโสด
เราอยากจะกินเหมือนเขาบ้างแต่เรากินไม่ได้ทุกคนวันนี้พอละ
ความเผ็ด โอ้ครับกับ
แต่ละคน เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตเขาใส่เสื้อคู่กันนะเนี่ย
เอายังพี่คลิปยัง
อร่อยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้
ใช่
ถือว่า สุดยอดจริงๆถ้าเราไม่ปรุงก็น่าจะเผ็ดกว่านี้
ใช่
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ผม2คนขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย